เป้ยปานวาดเปิดใจสัมพันธ์ ป๊อปนิธิหลังเลิกกัน เป็นเพื่อนที่ดีแต่แซวแรงไม่เหมาะเป็นสามีดูแลลูกดีแต่ไม่ดูแลเมีย เป้ยปานวาดเปิดใจสัมพันธ์ ป๊อปนิธิหลังเลิกกัน เป็นเพื่อนที่ดีแต่แซวแรงไม่เหมาะเป็นสามีดูแลลูกดีแต่ไม่ดูแลเมีย ยังคงได้รับความสนใจไม่หยุดสำหรับความสัมพันธ์ของอดีตคู่รักอย่างเป้ยปานวาดเหมมณีและป๊อปนิธิบุญยรัตกลินที่ถึงแม้จะยุติสถานะสามีภรรยาไปแล้วแต่ก็ยังเดินหน้าทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ลูกๆได้อย่างเต็มที่ล่าสุดเป้ยได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแชร์ถึงความสัมพันธ์ปัจจุบันกับอดีตสามีที่ยกระดับจากคำว่าเพื่อนไปอีกขั้นแต่ไม่ใช่สามีอีกต่อไปเป้ยเล่าอย่างอารมณ์ดีว่าตอนนี้คุยกันได้ทุกเรื่องแซวกันได้อย่างเขาไปสเปนเป้ยก็แซวว่าไป anniversary มาเหรอคือไม่มีอะไรเลยปลายปีก็มี plan ทริปต่างประเทศด้วยกันอย่างตอนขึ้นเชียงใหม่เขาก็ไปด้วยเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆแล้วเป้ยคิดว่าแบบนี้ดีมากแล้วคุณป๊อปก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกันลูกๆก็โตกันหมดแล้วเราก็ทำหน้าที่พ่อแม่ได้เต็มที่แต่ที่แซบจนคนฟังต้องขำออกมาคือประโยคที่เป้ยแซวแรงอดีตสามีว่าต้องเข้าใจว่าคนบางคนอาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นสามีแต่เขาอาจจะเหมาะที่จะเป็นพ่อของลูกเราแค่เขาไม่ดูแลเมียแค่นั้นเองหัวเราะส่วนเรื่องหัวใจเป้ยก็ไม่ปิดโอกาสความรักครั้งใหม่แต่ขอให้ปลอดภัยและเป็นคนที่เข้าได้กับลูกๆเวลามีข่าวว่ามีคนมาจีบเขาก็มีแซวมาถามเป้ยไม่ได้ห่วงนะแต่น่าจะห่วงมากกว่าก็จะมีมาเตือนเราบ้างเราก็ไม่ห้ามเขาขอแค่เจอคนดีๆถ้ามีรักครั้งใหม่ขอให้เป็นรักที่ปลอดภัยเป็น safe zone ให้กันและเข้ากับลูกๆได้ก็พอ